จังหวัดระยองตั้งศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนระดับอำเภอและท้องถิ่น เพื่อร่วมกันป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เรียกประชุมคณะทำงานโครงการบูรณาการเพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในระดับพื้นที่ณห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดระยอง ชั้น 3 ศูนย์ราชการจังหวัดระยอง เพื่อร่วมกันวางแผนป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 โดยให้ตั้งศูนย์อำนวยการและศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนทุกระดับ และให้จัดทำแผนงานตามบริบทของแต่ละพื้นที่ พร้อมกำหนดเป้าหมายตัวชี้วัดที่ชัดเจน เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม โดยมุ่งเน้นการลดปัจจัยเสี่ยงที่เกิดจากคน ถนนและยานพาหนะ โดยเฉพาะประเด็นการขับขี่รถด้วยความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด การดื่มแอลกอฮอล์แล้วขับ และรถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัย 100% อย่างไรก็ตามจะให้ความสำคัญกับการใช้กลไกของศูนย์อำนวยการ และศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนทุกระดับ โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้ถือเป็นภารกิจหลักขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้เกิดตำบลขับขี่ปลอดภัย ซึ่งเป็นพื้นฐานที่มั่นคง เพื่อนำไปสู่อำเภอขับขี่ปลอดภัย โดยมอบหมายให้หน่วยงานต่างๆดำเนินการดังนี้ 1. ให้ตำรวจภูธรจังหวัดระยอง ตำรวจทางหลวง บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น โดยการตั้งจุดตรวจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป 2. ให้ที่ทำการปกครองจังหวัดระยอง แจ้งอำเภอทุกอำเภอ เทศบาลนครระยอง เทศบาลเมืองมาบตาพุด เทศบาลเมืองบ้านฉาง จัดทำแผนป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน พร้อมทั้งให้อำเภอสั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดทำแผนป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนด้วย 3. ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเส้นทางคมนาคม สำรวจตรวจสอบและแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงจุดอันตราย โดยเฉพาะเส้นทางที่เป็นเกาะสมมุติทำให้มีการกลับรถและเกิดการตัดหน้าในระยะกระชั้นชิดนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุทางถนน 4. ให้สำนักงานขนส่งจังหวัดระยองกวดขันในเรื่องของการจัดทำใบขับขี่การตรวจสภาพยานพาหนะอันนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุทางถนน และ 5. สาธารณสุขจังหวัดระยองดำเนินการช่วยเหลือผู้เกิดอุบัติเหตุทางถนนให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วตามระบบการแพทย์ฉุกเฉินสำหรับการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนให้ความสำคัญกับการบูรณาการขับเคลื่อนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง โดยเน้นมาตรการเชิงรุกในการแก้ไขปัจจัยเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางถนนทั้งด้านคนด้านถนนด้านยานพาหนะและด้านสิ่งแวดล้อมตลอดจนเน้นการเสริมสร้างปลูกฝังสร้างความตระหนักรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนเพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาตินั่นก็คือผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนลดลงให้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเข้มงวดและต่อเนื่องตลอดทั้งปีโดยให้นำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นควบคู่กับการสร้างความตระหนักจิตสำนึกและความรับผิดชอบต่อสังคม
เข้าช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ นักท่องเที่ยวก็จะเริ่มเข้ามาในจังหวัดระยองแล้ว นะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ ผู้ที่จะมาพักผ่อนที่จังหวัดระยอง มาฉลองปีใหม่ที่จังหวัดระยองนะครับ ทาง จังหวัดระยองร่วมกับภูธรจังหวัดตำรวจภูธรจังหวัดระยอง และฝ่ายปกครอง ของจังหวัดนะครับ ก็ได้มีการระดมเพื่อที่จะกวาดล้าง อาชญากรรม หรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทั้งหลาย ในพื้นที่ของเรานะครับ เป็นการกวาดบ้านก่อน เพื่อที่เราจะได้รองรับนักท่องเที่ยวนะครับ สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ในขณะเดียวกันนะครับ เราก็ได้ถือโอกาสนี้เข้มงวดในเรื่องของมาตรการในการป้องกัน โรคติดต่อ โควิด -19 ด้วยนะครับ ในเรื่องของมาตรการต่างๆ ของจังหวัดที่ ประกาศไปแล้วนะครับ แล้วก็บังคับใช้อยู่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการ นั่งดื่มสุราในร้านอาหาร ซึ่งเรายัง ทางสบคยังห้ามอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เราก็จะได้กำชับกับผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ ว่าให้ปฏิบัติตามระเบียบนะครับ เพื่อที่เราจะได้ช่วยกันป้องกัน โรคติดต่อนะครับในจังหวัดระยอง ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นมากแล้วครับ